ทำอะไรอยู่ครับปอน
โอ้ยสวัสดีครับกำลังถ่ายรูปอยู่เลยครับพี่อิง
งั้นเรามาเปิดรายการก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ภาสันต์พากิน รายการที่จะพาทุกคนมากินกินกินและก็กิน
กินกินกินแล้วก็กินครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ The Mall บางแคครับ เห็นเขามี Decoration ต้นคริสต์มาสจัดเต็มแบบนี้นะครับ เพราะว่า The Mall เนี่ยเขามีแคมเปญ The Mall Joy of Giving Happy Factory ครับ
อืม
อันนี้นะครับ นอกจากจะถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เนี่ยยังได้มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัล 22 ล้านบาททีเดียวเลย
ว้า วสุดยอดมากเลยฮะ
วันนี้ถึงวันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับ
ครับผม
ช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับ ทุกๆ คนก็คงแบบนึกถึงแต่เรื่องเลี้ยงฉลองมาหาร้านกินกันอย่างคึกคักเลยผมก็เลยวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
พาคนมากินด้วยครับ อันนี้นะครับเขาเป็นถึงผู้เข้าแข่งขัน MasterChef ซีซั่น2เฮ้ย
เย้ยสามฮะ
เอาใหม่นะครับ พบกับเขาได้เลยครับ ปอน MasterChef
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ EP 5 นี่ครับ เราต้องตั้งชื่อให้เข้ากับธีมเลยครับว่า
ครับผม
ภาสันต์พากิน X ปอน MasterChef หาไอเดียร้านกินส่งท้ายปีที่ The Mall บางแค ไปกันเลยครับ อ้าวหยุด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 ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พิกัดนี้เนี่ยคนชอบมากินยกแก๊งกันอยู่เรื่อยเลย เพราะว่าอะไรรู้เปล่า มันเป็น
เพราะว่า
ปิ้งย่างติด top three มาตลอดเลย
ครับผมนี่อีกหนึ่งร้านโปรดเลยซูกิชินั่นเอง
นี่คือร้าน ใช่ซูกิชิอันนี้อยู่ที่ชั้น
ครับผมใช่
G นะครับ ของเดอะมอลล์บางแค มาที่นี่คราวนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
พูดแล้วท้องร้องเลยฮะ
ครับ
<laughs> ครับผม โอ้โหจัดเต็มสักขนาดนี้ฮะสองคนจะทานหมดไหมเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรครับขึ้นชื่อมากับพี่ที่ต้องจัดเต็มอย่างนี้เลย
<laughs> จัดเต็มตลอดเลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเทศกาลซูกิชิเนี่ยเขามีแคมเปญซูกิชิสุข
ครับผม
overload ครับ
ว้าว
ถึง 31 มกราคมปีหน้าเลยนะ เริ่มกันที่นี่ก่อน Copper ครับ Copper นี่คือ
ได้ ได้เลย ครับ
349 บวกนะครับ บวกนี่คือ Service Charge 10%นะครับ
349 ครับผม
รวมแล้ว 30 เมนูเลย
โอ้30 เมนูเพียงแค่349 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับ มีบวกนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็นระดับ Silver อันนี้ได้ 60 เมนู
60 เมนู กินยันปีหน้าเลยนะฮะ
449 บวกใช่ครับ ไม่พอยังมีอีก ขึ้นไปอีกอันนึงเป็น Gold นี่ระดับทองเลยอันนี้
ครับ ระดับทอง อันนี้คือสุดแล้วหรือยังฮะ
559 บวก ยังไม่สุดครับ 559 บวกนี่เป็น
โอ้ยังอีกแล้วฮะ
80 เมนู
10 เมนูครับ
อันนี้มีคุรุบุตะ มีเนื้อนำเข้าแบบทั้งออสเตรเลียทั้ง US หลากหลายเลยนะครับ
ครับ
มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีอะไร
สุดยอด
ต่อไปอันสูงสุดไหนๆมาทีต้องจัดเต็มครับนี่ครับ
จัดเต็มเลยใช่ไหมฮะ
แพลตินัมครับแพลตินัมนี่มากกว่า
แพลตินัม
100 เมนู 999 บวกต่อคนครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้ามากัน 4 คนก็ยังมีให้เลือกด้วยนะครับ
4 คน
4 คนได้นี่เลย Canadian Lobster หรือไม่ก็เป็นปูไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีครับนี่แต่ละคนเนี่ยเลือกเมนู
หรือว่า ครับผม
Platinum Surprise อีกคนละหนึ่งอย่างด้วย
โอ้โห
นี่ 3อย่างเนี้ยเลือกมา1 อย่างวันนี้จัดมาให้ดูงั้นเราเริ่มกันเลยไหมครับ
ตัวนี้เลย เริ่มกันเลยดีกว่าฮะท้องร้องแล้วครับ
นี่คือ เสือร้องไห้พื้นท้อง US ไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีว่ามาจิ้มเนื้อได้ด้วยเหมือนว่าเราจิ้ม
ได้ครับเดี๋ยวเราลองจิ้มกับตัว
ครับ
สันใน น่าจะฟินสุดยอดเลยนะ
ทีเด็ดอีกอย่างซี่โครงหมูหมักซอสสไตล์เกาหลีครับ
หอยใหญ่หอยอวบหอยแน่นมากเลยครับ
ปีหนึ่งมีหนเดียวนะฉลองกันนะ นี่ยังไม่จบนะมันยังมีไอศกรีมด้วยนะ
ครับผมโอ้โห
แพลตินัมนี่ได้ไอศกรีม Häagen-Dazs ให้เลือก2รสชาติมีช็อกโกแลตกับแมคคาเดเมียและมีป๊อปคอร์นมาข้างบนอีกด้วยนะ
โอ้โห จัดเต็มอีกแล้ว
ป๊อปคอร์นก็อร่อยนะแต่มันหมดไปแล้วนะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้ต้องเรียกว่ามันสุก overload จริงไหมล้นเตาหมดเลยครับ
ล้นเตาล้นโต๊ะล้นกระเพาะนะฮะตอนนี้
ว่าแต่ว่านะครับสุกอย่างเงี้ยจะพาคนพิเศษคนไหนมาบ้างอ่ะ
โอ้โห ก็คุณแม่ดีกว่าฮะเป็นคนในครอบครัวแล้วกันฮะ
ยังขาดอีก2
พ่อครับผมแล้วก็น้องสาวครับผม
ครับ โอเค4คนพอดีเลยครับปอนสุกขนาดนี้บอกได้เลยว่าร้านนี้อร่อยต้องตาม
ครับผม ร้านนี้อร่อยต้องตาม ต้องบอกก่อนเลยนะครับพี่อิงเมื่อกี้เราไปเกาหลีกันมาแล้ว
ครับ
นี่ไม่ได้ไปนานมากเลยคิดถึงญี่ปุ่นมากๆเลย
คิดถึงญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ได้เลยพี่จัดให้ครับร้านนี้ครับ
ครับผม
UNI Premium Suki Buffet ครับเขาดังเรื่องน้ำซุปหม้อไข่หม้อมัน10แบบเลยมีน้ำสุกี้ยากี้ด้วย
ว้าวสุดยอด 10แบบเลยเหรอฮะ สุดยอดมากแต่ว่าผมอยากทานซาซิมิ
รู้แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเมนูข้างในก่อนว่ามีแน่นอนไปเลยครับมา
ได้เลยครับ ครับผมลุยกันเลยดีกว่า
ครับ
ว้าว
เห็นไหมครับปอน UNI นี่เขาจัดเทศกาลพิเศษครับ Miss You Japan ให้เรารู้ว่าคุณคิดถึงญี่ปุ่นนะก็เลยจัดให้หายคิดถึงเลยนอกจากจะกินบุฟเฟ่ซุกิยากิซึ่งมีน้ำ10
ครับผม ฮะ
แบบแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
เรายังมีโปรโมชั่นที่เป็นซาชิมิแบบไม่อั้นด้วยเสิร์ฟมารัวๆเลย
จุกๆไปเลยครับผม
มี2 ราคา 698 เนี่ยจะมีตัวนี้ครับแซลมอนซาชิมินะครับพอเป็น
ครับ แซลมอน
898 นอกจากจะกินตรงนี้ได้ยังมีตัวนี้ด้วยครับมีทูน่าซาชิมิครับ
เพิ่มมาอีก
แล้วมีทูน่ากับแซลมอนหั่นเต๋าเขาเรียกว่า Red Ocean แล้ว 898 บาทยังมีอีกตัวนะครับ นอกจากเป็นซาชิมินี่แล้วนะ
ยังมีอีกเหรอฮะ
นี่ครับซูชิวากิวฟัวกราหรือตับห่านราดซอสทรัฟเฟิลนะ
โอ้โห จุกๆไปเลยนะฮะ
วากิวบิ๊กบึ้มนะครับกุ้งแชบ๊วยอยู่ตรงนี้นะครับ
บิ๊กบึ้มชิ้นเบอเริ่มเลย
น้ำนี่มีให้เลือก 10 อย่างเลย อันนี้แบบใหม่นี่น้ำดำน้ำดำกินแบบสุกี้นะครับ
เยอะมาก ครับผม
นี่ต้มยำหมาล่าก็มีอยู่ตรงโน้นมีเยอะแยะไปหมดนะครับนี่อันนี้ชอบมากเลยคุโรบุตะภูเขาไฟเดี๋ยว
ครับผม อ๋อ
กินเลยดีไหม
กินเลยดีกว่าครับผม
ครับ
ลุยเลยนะฮะ
เต็มคำเลยไหมนี่เพราะว่านี่เขาหั่นชิ้นหนามากเลยอ่ะ
เต็มคำมากเลยครับ
เห็นไหมเนื้อมันคลุมข้าวมานิดเดียวเลย เนื้อใหญ่มาก
ใช่ครับ
นี่ครับวากิวบิ๊กบึ้มสำหรับ 898 ครับ มันบิ๊กมากเลยอ่ะ
คือ ใหญ่มาก
โหปิดตาได้เหรอ
<laughs>
<laughs> นี่เป็นไข่มะลิธรรมะด้วยสบายใจจิ้มได้ตลอดครับ
สบายใจ
เอาอีกเอาอีก
อย่างนี้พี่
เป็นไงครับปอนได้กินซาชิมิแบบนี้แล้วหายคิดถึงญี่ปุ่นหรือเปล่า
ฟินสุดๆไปเลยฮะ หายคิดถึงญี่ปุ่นไปเลย
ยังไม่หมดนะครับปอน บุฟเฟ่ที่นี่ต้องเก็บทองไว้กับของหวานด้วย
กิน
ที่นี่เขายังมีนี่อีก ไอติม
ที่นำเข้ามาจากบอสตันหรือเปล่านะ
ไอศกรีม ถูกต้อง โอ้ยรู้ด้วยเหรอไอศกรีม eMac and Bolio ครับโอ
ชื่อยี่ห้ออะไรนะ eMac เลยนะ ครับผม
้อย่างนี้ถ้าปอนหายคิดถึงญี่ปุ่นขนาดนี้ พี่กับปอนก็ต้องบอกเลยว่า
พ่อใจเย็นนะผมขอพูดบ้างได้ไหมขอลองพูดบ้างได้ไหม
ได้
ปอนกับพี่อิงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าร้านนี้อร่อยต้องตาม
อร่อยต้องตาม ปอนครับ
ครับผม
ปกติเป็นคนหวานหรือเปล่าครับ
หมายถึงอะไรฮะหวานอ่ะอ๋อชอบฮะชอบครับผมเป็นคนชอบค่อนข้างชอบครับผม
ชอบหวานชอบกินของหวาน ครับ ครับ
บรรยากาศอย่างนี้นะฮะเราก็เอาใจแฟนสักหน่อย
อ๋อ
อยากสร้าง moment แบบโรแมนติกนิดนึง
แน่นอนครับ ร้านของหวานที่พี่จัดให้นี่คนรู้จักกันดี After You ครับเปิดตั้งแต่ปี 2007 นะครับ
ครับผมโอ้โห
เปิดมา 13 ปีแล้วเนี่ยเมนูของหวานมากมาย
13 ปีแล้วครับ
signature เยอะแยะเลย แล้ววันนี้มี
ครับผม
signature ตัวใหม่มาด้วยล่ะ
ว้าวอยากรู้แล้วว่าเมนูพิเศษวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนเทศกาลนี้เลย เดี๋ยวเราเอาเมนูที่เราคุ้นเคยก่อนด้วย
มาเลยดีกว่า
มาที่ไรก็ต้องกินทุกทีนะครับ
ใช่ครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับเมนูทั้ง
ครับ
3 วันนี้เลยต้องบอกเลยว่านี่เป็น
สองอันนี้
signature ของเขาเลย
ใช่คุ้นเคยมาก
ชิบูย่า honey toast นะครับผม
ใช่ครับ
ขนมปังอบร้อนๆนะครับไอศครีมวานิลาเย็น
ครับแล้วต่อไปครับอนนท์
ๆอันนี้นะครับผมเป็น Thai tea คากิโกรินะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับปิงซู
ครับ ครับ
รสชาไทยนะครับ on top ด้วยตัววิปครีมสูตรเข้มข้น
ครับ
และ almond slice
แล้วก็ขนมปังคัสตาร์ดชาไทยอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ใช่ครับผมใช่
อันนี้ที่พี่บอกว่าเป็นตัวใหม่ครับสำหรับเทศกาลนี้เลย
ครับผม
Fat Beagle นี่คือ
อ๋อ collab ด้วยกันกับ
เขามา collab กันกับ After You ก็ใช่
After You
collab กัน Peanut Butter Brownie Bites นะต้องลองชิม
Brownie Bites ครับผมเราลุยเลยดีกว่าฮะ
ลุย ของหวาน
มากี่ครั้งก็ฟินนะฮะ
กินตั้งแต่น้ำหนักยังไม่ถึง 70 เลยตอนนี้ 70 กว่าแล้ว
พี่อิงลองนี้เลย
ใครชอบกินเนยถั่วนะ ใช่เลยอันเนี้ย
อร่อยสุดๆเลยฮะวันนี้
ครับ หวานฉ่ำขนาดนี้ถูกใจไหมครับปอน
หวานฉ่ำถูกใจมากเลยครับรับรองว่าพาคนพิเศษมากี่คนนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดแน่ๆเลย
แหมปอนถูกใจขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าร้านนี้อร่อยต้องตาม
ครับผม ร้านนี้อร่อยต้องตาม
เป็นไงครับปอนกับไอเดีย 3 ร้านกินส่งท้ายปีที่เดอะมอลล์บางแคแบบนี้ครับ
สุดยอดเลยครับวางแผนมาแล้วฮะว่าจะมาที่บ้านนะครับมาทานเนื้อวากิวซอสทรัฟเฟิลหอมๆนะที่สุกิชินะครับผม
ใช่ใช่
และต่อด้วยซาชิมินะครับผมสดๆเลยกับ
ครับ
UNI ครับผม
ใช่ครับตรงโน้น
ยังไม่พอแค่นั้นนะฮะ After You ครับผมโอ้โหของหวานหอมฟินสุดๆไปเลยครับผม
<laughs> ดีนะครับ มาเดอะมอลล์นี่เขาจัดเต็มเรื่องกินตลอดครับ ไม่เคยผิดหวังเลยครับ
ครับผม
<laughs> ยังไม่พอนะครับ กินเสร็จแล้วเนี่ยยังได้ร่วมลุ้นรับรางวัลร่วม 22 ล้านบาทจนถึง 6 มกราคม
โอ้ โห 22 ล้านเลยฮะ
2564 นี่เลยกับแคมเปญ
สุดยอด
The Mall Joy of Giving Happy Factory ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบร้านไหนนะครับ คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยครับ <laughs> และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการภาสันต์พากิน รายการที่จะพาทุกคนมากินกินกินและก็กินครับทาง
กินกินกินแล้วก็กินนะ
Facebook Fanpage The Mall Thailand นะครับสำหรับวันนี้ภาสันต์พากิน และปอนมาสเตอร์เชฟขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครั บ บ๊ายบาย